ปุ้นซาวพันปลา คำเนี่ย ปุ้นซาวพัน ต้นฟันสิงโต จับอะ หวานจ่วยๆเลยปลา หวานปะทะขม ผักอันนี้จะขมนิดนึงค่ะ สาวเดือนพาทุกคนไปเก็บต้นฟันสิงโตค่ะ สิ อากาศดีแล้วจ้ะ เมื่อวานฝนตกแรงมาก ดอกไม้ดอกไหลขึ้น อุ้ย ถึกทับ <laughs> ถึกอันกระถางผักข่อยทับ แม่งละ หย่อนให้ไงครับพี่น้อง ฮากแล้วอะพี่น้อง มันจะอยู่ใต้ดินแม่นบ่ พออยู่ใต้ดินนะคะ มันก็จะป่งขึ้นมาอีก ป่งให้เรากินทีค่ะ มันมีว่าคำว่าดับแนวค่ะ โอ้ย นี่แม่ ยอนี่แม่ โอ้ย ใหญ่งามแท้ พุ้นน่ะ เรากำลังขึ้นดอก ดอกก็จะเป็นเหลืองๆ พอแก่มาก็จะปลิว ค่อยแพ้ดอกอันนี้แหละจ้ะ ค่อยแพ้เกสรเรานี่แหละจ้ะ <laughs> ก็ถือกันเลย ต้นนี้ให้ไงครับพี่น้อง <laughs> ละ ขึ้นดอก ใหญ่คักใหญ่แน่แท้เงานี่นะ โอ้ อวบอันดีแท้ <laughs> อวบอัน กินค่ะ ผักมีประโยชน์ค่ะ ดอกก็อร่อยนะจ๊ะ ดอกเขาก็นิยมกินนะ บางคนนะ ไปกินสดได้จ้ะ ดอกแล้ว คนกินผักสิรู้ค่ะ มันขม <laughs> อันนี้ขมนะคะ บางคนก็ไปแกงอันนั้นจ้ะ แกงแทนอันนั้นไหม ผักขี้เหล็กไหม ผักอุจจาระเหล็กไหม ป้านเงานี่ไหม <laughs> มันใหญ่ค่ะ <laughs> ไปจ้ะ เอาไปลวกค่ะพี่น้อง ลวกประมาณ 5 ถึง 7 นาทีเลย เพิ่นว่าลวกโดนมันสินั่น เปื่อยโพด ไปค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกัน คือเก่าค่ะพี่น้องจ้า บ่ต้องตกใจสีปากข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปรษณีย์ เผื่อไปรษณีย์มาเพิ่นสิตกใจปากข่อย <laughs> เราชอบมาเวลาสาวเดือนกินข้าวเที่ยงค่ะ <laughs> อย่าลบบ่ทันแหม <laughs> เขาเจ้าสิย้านปากข่อยสีแดงใจวายอยู่ <laughs> วันนี้สาวเดือนได้อะไรพี่น้อง สาวเดือนได้อันต้นฟันสิงโต เอ้ย ปงแล้วค่ะ ซาบลาบอยู่ กินกับข้าวปุ้นซาวค่ะ แล้วก็มีปลาเท้าค่ะ ปลาทวิตเท้าค่ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ซาว ซาวก็ลืมบีบบักนาวสักหน่อยก่อนพี่น้อง โอ้ย บักนาว <laughs> กระเด็นกระดอน ฟงโดะฟงดง ซาวอย่างนี้ล่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เขาเอิ้นซาวเนาะ ซาวลงใส่น้ำ ซาวลงไป ป๊าด ลุยคักลุยแน่แท้ <laughs> บัดทีนี้เฮาก็เอา นี่ โปะเข้าไป กินกับปลา แซ่บจ้ะพี่น้อง ลุยอีกแล้วค่ะ เมนูนี้ก็ลุยจังซี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ที่บ่มีอยู่นี่เนาะ ผักไทยที่บ่มีขายอยู่ในร้านนี่ล่ะ เราก็ต้องสั่งมาเป็นพิเศษ ความอยากความมักค่ะพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆนำข่อย ข้าวปุ้นซาวกินกับผักสิงโต รสชาติขมค่ะพี่น้อง ก็กินทุกปีเลยจ้ะ ฮอดยามเราก็แซ่บจ้ะ ฮอดยามเราก็ขึ้นโป่งมาต้องกินอ่อนๆหน้านี่นะจ๊ะ สักโตกว่านี้มีดอกขมค่ะ ลืมหยัง ลืมแนวจวด <laughs> ลืมยาซาง ยาซางเล็กน้อย เขาแต่เว้าหลาย แดดดีดี แต่ว่าหนาวนะพี่น้องนะ จวดยาซาง ได้กิน มันก็สิขม ขมบาดคอ เดี๋ยว อ่ะ ก็สิเอาอันใดได้ข่อยก็ได้ เอาอันนี้ก่อน ปุ้นซาวพัน พันปลา คำเนี่ย ข้าวปุ้นซาวพัน ต้นฟันสิงโต จับจ้ะ หวานจ่วยๆ เลยปลา หวานปะทะขม ผักอันนี้จะขมนิดนึงค่ะ ครับ ใส่บักถั่วใช่ไหม ขมดิ ขมเป็นยา หวานเป็นลม ขมเป็นยา เทียมปลาไปเลยลวกค่ะ ลืมข้าว ดิบๆ นี่ก็แซ่บมาก ซาดีจ้ะ ซาเผ็ดดี ผักแพรวก็มี ผักแพรวพริกหอม ใบอัน คุณเลิศ สลัด หลายอย่างค่ะ เห็นบ่ เห็นผักข่อยบ่ ลงไป พันใส่อันปลาด้วย คำใหญ่ๆ ตาโลๆ สวดๆ ออกมา <laughs> เฮ็ดไปนะ มันแซ่บ ครับ มีดอกแล้วค่ะ กล้องก็คือเป็นมัว กินได้ค่ะ ทั้งดอก กินได้หมดเลย ทั้งรากก็กินได้ มีสรรพคุณประโยชน์หลายอย่าง ค่อยพาไปเก็บอยู่ ลักษณะต้น เอาค่ะ หน้าร้อนมา ผักกะป่ง เห็นบ่ค่ะ บ่อึดแต่ผักกิน อึแม่น้อยตา <laughs> อึดแต่ผักกินพุ้น กระเทียมป่านี่สาบลาบ เทียมป่าหลายค่ะ มีคนไปเก็บอยู่จ้ะ ฝรั่งบางคนเขาเก็บมาขายเลย แต่ว่าขาย ก็มากินค่ะ ขายของที่นี่มันเสียภาษี เสียอะไรหลายอย่างพี่น้อง มันคือเมืองไทยนะจ๊ะ เปิดร้านขายง่ายๆ คือเมืองไทยได้ไปหน่อย ประเทศไทยเราสะดวกสบายที่สุดละ ไม่หลืบ ใส่น้ำปูนิดหนึ่งเลยพี่น้อง ไว้ ไม่ยอมขึ้น ใส่น้ำปูนิดหนึ่ง ก็ใส่หลาย <laughs> ยอน้ำปลาแดก บางคนเขาจะเอาไปแกง แกงคือผักขี้เหล็กนะ ขม ขมนิดนึง คือผักขี้เหล็ก แล้วเรื่องอันลวกเอาค่ะ ลวกใส่เกลือนิดนึงค่ะ แซ่บ ยังบ่เคยแกง ขมคืออันผักแกงขมบ้านเฮาแม่พี่น้อง อารมณ์แบบนั้น อารมณ์กินแบบนั้น บ่ได้ขมเหี่ยขมแห้ง ไว้บ่มากินขมก็สิว่าขม ผักแพวจ้ะ แบบ มันแดดจ้าเลย วันฝนตกเบิดมื้อพี่น้อง ตกหน่อยเป๊ะเป๊ะอยู่ ฝนก็ได้ มันแต่ผัก <laughs> เน้นผัก <laughs> มักเนาะ คนมักกินผัก เหง้าเดียวแล้วกัน เหง้าเดียว ไปรษณีย์คือสิบ่มามื้อนี้ เขาเจ้าส่งของข่อยวันจันทร์ น่าจะพรุ่งนี้เนาะ 2 มื้อ 3 มื้อ ปกติ 2 มื้อก็ฮอด ตัวใหญ่ครับ <coughs> แผ่นใหญ่ครับ ตัวใหญ่แผ่นชิ้นใหญ่ ซื้อมาแผ่นหนึ่ง ฝายหนึ่ง ไว้ลูกนำ ผักหลายอย่าง อันเนี้ย ข้อยบ่ได้ถิ่มเด้พี่น้อง ผักกินบ่เบิด เรื่องว่าข้อยบ่ค่อยเฮ็ดเปื้อนดอก เก็บไว้กินนาน ใส่ตู้ไว้ ใส่กล่องดีๆ ใส่กล่องพลาสติก ถามว่าแซ่บบ่ บ่แซ่บ แต่ก็กินได้ค่ะ ถ้าแซ่บผักแกงขมบ้านเฮาแซ่บกว่าค่ะ เพราะเฮากินแบบนั้นเนาะ กินได้อยู่จ้ะ อุ้ย ดอกละ <laughs> ได้เบิด ขมแบบบ่ชินปากนะ ผักแกงขม ผักสะเดา ที่มันชินปาก เฮาเคยกินแต่น้อย พอมากินขมๆ สิมัน <laughs> ได้ กินยาก สินี่ไปละ สิเล่มเบิดจ้ะ กำค่ะ แซ่บเกลี้ยงถาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปากแสบเบิด ทั้งเผ็ดทั้งแสบ บ่ไหวค่ะ บ่ค่อยมักปานใดจ้ะ แต่ว่าแซ่บอยู่ ขมบ่คือผักแกงขมผักบ้านเฮาเนาะ มันบ่ชินปากพี่น้อง ผู้ใดว่าแซ่บก็แซ่บจ้ะ แต่ว่าข้อยบ่แซ่บดอก กินได้อยู่ <laughs> เอาเลยพี่น้อง มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ทางสาวเดือนไกลบ้าน สาวเดือนคำตาสวด สาวเดือนชาแนลค่ะ ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจด้วยจ้า พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ